สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมเด็ดกาวนะครับหรือว่าเกม Grounded นะครับต้องมีลิดไว้ ปลาเว้ยเฮ้ยมาทักทายพี่เหรอรู้สึกมันมีรอยแผลด้วยเว้ย นั่นแหละผมเห็นเป็นตัว X อยู่ด้วยปลายากุซ่า <laughs> มึงเป็นปลาครับหรือปลาเก่าทำไมมันดูแบบ ดูดิมันมีแผลอยู่ด้วยครับ โอ้สงสารแน่เดี๋ยวกูช่วยเพิ่มอีกสักแผลไหม ก็ไม่รู้ว่าจิ้มมันแล้วจะได้เกล็ดหรือเปล่าแต่ว่าไม่นะผมรู้สึกว่าไม่ครับไม่ เพราะว่า ผมเคยจิ้มมาแล้วครับตอนที่ว่าเราเล่นแรกๆอ่ะนะเอามีดเอาหอกไปไล่จิ้มมันมันก็ไม่แบบสะทกสะท้านหรือว่าสะดุ้งอะไรเลย แสดงว่ามันน่าจะไม่เจ็บนะครับ โอเคอ้าวเป็นไรเป็นไรกระตุกกระตุกอ้าวชักกระตุก ปลาชักกระตุก เขาจะจมน้ำตายแล้วปล่อยมันไป โอเคครับแล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราเจอแลบนะครับอยู่ใต้น้ำนี่แหละแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ามันเข้าไปได้ นะเพราะว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกสิตานี่แหละเห็น <laughs> เพราะว่ามันมีอยู่ในแลบเนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าความรู้ให้เก็บสะสมด้วยแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะเพราะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะนะซึ่งจะมีกระจกกั้นอยู่เดี๋ยวผมพาไปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่าก่อนไปนี่ขอสักซูดจากก้อนครี่นี่ก่อน ฟอร์กาศจากครี่ แบบว่าอ้าวไม่โผล่มาเลยเหรอ อ้าวอย่าบอกว่าอากาศหมดแล้วนะ เอ้า ในอากาศนะครับมันไม่โผล่แล้วเนี่ย ชิบหายแล้วจะฆ่ากูอีกไม่ได้เอ้ยอากาศอากาศอากาศไป ไม่ทัน อากาศมันโผล่มานานๆครั้งแล้วเว้ยเฮ้ย เออใช่แล้วก็เมื่อตอนเช้าเนี่ยผม เพิ่งสังเกตว่ามันมีอัปเดตมาใหม่นะก็คือไฟล์เนี่ย1 กิกเลยแน่ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะอัปเดตให้ฟอร์อากาศเนี่ยมันโผล่ช้าโอ้ย เก็บไม่ทันอีกเหรอเฮ้ยนี่นี่นี่ นี่แน่เออได้ตอนนั้นก็มีค่าความรู้เก็บก่อน นี่ไงของเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ตัวไดโนเสาร์เนี่ย มันเอียงด้วยนะคือตอนแรกเนี่ยมันจะตั้งตรงใช่เปล่าตัวตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาปรับเอาให้มันเอียงครับ อัปเดตมึงตั้ง1 กิกมึงปรับให้ไดโนเสาร์เอียงแค่นี้ แม่งช่างว่างครับคนสร้างเกมว่างๆ แต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีแค่นี้แน่นอนมันต้องมีอีกครับอัปเดตใหม่เนี่ยนะก็คือตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัว test แล้วนะมันเป็นตัวที่เล่นได้แบบมันไม่มีปัญหาแล้วนะแล้วก็เจอก้าง เก็บไปด้วยตรงนี้ด้วยเจอก้าง โอ้โหลืมครับไฟ ไม่สิผมครับมาแล้วแต่ว่าไฟหมดนะครับ ไฟหมดรถแน่นเฟ้อ ได้มา2ชิ้น รีบไปที่แลบก่อนเลยแล้วก็ หาทางเข้า ซึ่งเห็นว่าแบบว่าเนี่ยมันเป็นสวิตช์หรือเปล่าไอเนี่ยไอเหลืองๆเนี่ย ดูแล้วท่าทางจะใช่เนาะ เนี่ยเป็นปุ่มหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนเป็นวาล์วให้หมุนยังไงไม่รู้ หรือคิดไปเองครับ เรามันช่างมโนหรือเปล่าไม่รู้นะ มโนไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมยังไงมันก็ต้องมีทางเข้าครับคือไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับประกันได้ นะเพราะว่านั่นนะอยู่บนหัวนั่นแน่มันคือค่าความรู้แต่ว่ามันมีกระจกกั้นอยู่ระหว่างเรา หรือเข้าไปเอาไม่ได้ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ ทางเข้ามันอยู่ไหนว่าแต่ก้างเยอะเว้ยอัปเดตใหม่ เจอก้างเยอะจัง ขึ้นก่อน ขอไปหายใจใหม่ก่อน ออกซิเจนทันไหมเนี่ยชิบหายแล้ว รีบว่ายแล้วเข้า กลับไปทางเก่าก่อน ไม่ทันแน่เลย40วิอย่างนี้ต้องไปสูดออกซิเจนจากครี่ ถึงมันจะหยีๆหน่อยแต่มันก็ต้องใช้มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ทางขึ้น อย่าโดนมันหลอก ตรงนี้ใกล้กว่าออกซิเจน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนพักก่อน นั่นออกซิเจนปุดๆขึ้นมา ใจเย็นพี่น้อง อย่าพึ่งอย่าพึ่งตรงนี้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 มันมีรอยขาดออกซิเจนเร็วเข้า ปุดขึ้นมาอุ้ยหน้ามืดชิบหายเอ้ยจอมืดออกซิเจน3โอ้โห อุ้ยเกือบตายเฮ้ยอัปเดตใหม่ผมรู้สึกว่าพอตอนที่ว่ามันใกล้จะหมดเวลาเนี่ยซึ่งก็คือออกซิเจนหมดเนี่ยนะครับมันจะเริ่มจอมืดนะจอมันเริ่มมืดนะครับไอ้นี่ เกล็ดไว้เกล็ดเกล็ด นี่แน่เก็บมา1เกล็ด มันเริ่มจอมืดนะครับนี่คืออัปเดตใหม่นะครับที่ทำให้เรานี่เล่นลำบากขึ้นนะ ก็คือ เราจะไม่มีเวลาแบบว่า ให้ส่องข้างๆเลยนะว่าข้างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือพอเราเริ่มจะหายใจไม่ออกมันจะเริ่มมืดเริ่มมืดแล้วก็ตายแน่ๆเลยเฮ้ยนี่ก้างเฮ้ยนี่เกล็ดอีก เกล็ดบัคครับขุดเก็บ นี่แน่วิได้2ชิ้นเลยเว้ยมีโปรโมชั่น ขุด1แถม2สรุปนะผมไปที่ห้องแลบนั้น ไปต่อไม่น่าจะได้อะนะเพราะว่ามันอยู่ลึกเกินนะมันอยู่ไกลด้วย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเราลองมาดูแถวๆนี้เนี่ยใหม่อีกทีนึงละกันนะเพราะผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมาใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อัปเดตมาโอ้โอ้กระตุกกระตุก นี่เนี่ยซูดด้วยมีฟองขึ้นมาเฮ้ย แล้วก็เอาตีศูนย์มีตีศูนย์แล้วด้วย นี่แหละอาวุธโพไซดอนขั้นเทพเป็นอาวุธที่ทำมาจากก้างปลา ซึ่งจะเทพไหมอันนี้ไม่รู้นะครับต้องหาตัวจิ้ม ใครสักตัว ใครสักคน ลูกออสเอ๊ะ ไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะเฮ้ยนี่ไอ้นี่อ๋อก้อนหินเฮ้ยตัวอะไรวะ เมื่อกี้อะไรแวบๆเฮ้ย อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหม ตกใจเว้ยส่งเสียงแล้วนี่ลูกออสมันทำอะไรอ่ะ ลูกออสทำอะไรกันเฮ้ยมันตาย เฮ้ยใครเอาศพตัวเองมาเก็บตรงนี้เนี่ยเสร็จกูเก็บไว้แดกด้วยอุ้ยแต่ก็พอตอนเก็บมันมาเป็นชิ้นด้วยเว้ย โอ้โหหลอนขึ้นเยอะเลยประมาณว่ากูไม่สลายแล้วนะเนี่ยดูดิ หลุดมาเป็นชิ้นๆเลยครับไว้ไอ้นี่ใช่ไหมประเด็น มึงคือประเด็นใช่ไหมนี่แน่ตายเฮ้ยบล็อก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 ก่อนเตรียมบล็อกเฮ้ยนี่แน่ตายมึงใช่ไหมเก็บศพดีมากแต่ว่า ไม่ทันแล้วกูฆ่ามึงสักอุ้ย อ้าวของเต็ม มันก็น่าอยู่ เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมเก็บมาเยอะเลย มีอาหารสำรองเยอะเลยครับตอนนี้แต่ว่า นั่นแหละสยองมากแพทใหม่เนี่ยที่มันเพิ่งอัปเดตขึ้นมาเนี่ย <laughs> ก็คือเราเก็บแล้วมันจะมาเป็นชิ้นเลย อุ้ย พี่เฮ้ยเชี่ยแล้วมึงกระเดกกูด้วยเหรอ เวแล้วปลาครับกระตุกด้วยโอ้โหแพทใหม่มึงทำเครื่องกูกระตุกด้วยเนี่ยเฮ้ยเราเจอเศษเหรียญ มีอะไรไหมเนี่ยเก็บได้ไหม อ๋อก็นึกว่าเป็นแร่ใหม่เฮ้ยไอปลาครับมันเก่าขึ้นแล้วอะครับ มันจะแดกผมแล้วเนี่ย ปลาครับมันไม่เป็นมิตรอีกต่อไปเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะไอตอนนี้ผมมีเนื้อเยอะเลยเนี่ยและนี่คือแลบแน่ๆครับปัญหาคือกูเข้าไปยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราขอขึ้นเอาของไปเก็บก่อนตอนนี้ของมันเยอะซะเหลือเกิน ฟาร์มต่อก็ไม่ได้ด้วยกูดำน้ำมา3 part แล้วเพราะงั้น <laughs> ผมขอออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยแล้วกันปลาครับมันทำร้ายผมแล้วด้วยว่ะมันจะแดกผมอะเมื่อตะกี้ คือ patch ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันเป็นตัว test อะคือมันยังไม่กินคนนะอันนี้มึงพัฒนาแล้วเลยเนี่ย ก็บอกว่าอยู่ในสระร้างเนี่ยกูไม่มีอะไรกินไรโอ้ย โอ้ ใจเย็นก่อนไอ้น้องชุดกูยังเปราะบาง นี่แน่ เดี๋ยว ระแวงระแวง <laughs> ขอเปลี่ยนก่อนกูขอเปลี่ยนดีๆก่อนโอเคมา เดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บก่อนแล้วครับแล้วก็เอาเนื้อไปเก็บด้วยแต่ว่าเนื้อนี่คือผมอยากทำเป็นเนื้อตากแห้งมากกว่านะมันจะได้เก็บได้นานนะแต่ว่าไอ้เนื้อที่ว่าได้จาก ปลาดุกดิกปลาดุกดิกเหรอเรียกซะน่ารักได้จากตัวลูกออสเนี่ยนะครับมันทำเป็นเนื้อตากแห้งไม่ได้นะ มันทำได้แค่เนื้อย่างไงครับแต่ว่าในเวอร์ชันใหม่นี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันสามารถเอาไปตากแห้งได้แล้วหรือยังนะเดี๋ยวลองเอาไปตากดูก่อนละกัน โอเคมาถึงแล้ว วัดแต่ บ้านเราแต่แถวนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไหมเนี่ยไม่มีเนาะเราได้เกล็ดมาด้วยครับได้เกล็ดมาเท่าไหร่นะผมได้มา3นะครับ กับที่บ้านมีอยู่อีกประมาณ4หรือ5วะเดี๋ยวขอดูก่อน มี5ครับ5เนี่ยคือเราครับ ส่วนของเสื้อเกราะได้ นะแล้วก็ เราเหลืออีก3ครับส่วนของขาได้หรือเปล่า ขาเกราะขาเกราะเฮ้ยมีเสียงเข้ามาใกล้ๆใจเย็นให้น้อง เฮ้ยเราครับได้พอดีเป๊ะเลยแถมใช้ก้าง3ด้วยเรามีก้างอยู่6นะครับรวมแล้วเนี่ยก็คือใช้5เรามี6เฮ้ยครับได้ครับพอเลยเนี่ย ยกเซตเลยก็ยังได้ครับแต่ว่าหมวกเราครับแล้วอะไรวะอยู่ใกล้ๆบ้าน มึงคือตัวอะไร ไม่ แก จะมาบุกรุกพื้นที่ฉันอย่างนี้ไม่ได้ไอ้แมงตูดเหลือง ตีแน่ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมึงทุบยังไงเนี่ย step มึงคืออะไร step มึงนี่แน่ตาย ตายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยส่วนมึงมึนต่อไปมันลุกแล้วมันลุกแล้ว อุ้ยบล็อกนี่แน่ คิดว่าแค่นี้ทำให้พี่กลัวเหรอกูกลัวปลาคาร์ฟซะมากกว่าอีกอ่ะเอาไปย่างก่อนอาหารได้เพิ่มมาเสบียงฉุกเฉินสำรอง ใส่ได้แค่3ชิ้น แล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าทำเป็นเนื้อตากแห้งได้เปล่านี่ไงตากแห้งได้แล้วเพราะว่าในเวอร์ชัน test เนี่ยมันไม่สามารถทำเนื้อตากแห้งได้แต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ย ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ปล่อยออกมาให้เล่นแบบปกติแล้วนะนี่สามารถทำเป็นเนื้อตากแห้งได้แล้ว มันต้องอย่างนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนนะครับเอาของไปเก็บตอนนี้ลุงรังไปหมดแล้วแล้วก็มา craft ชุดปลาด้วย จัดไปแล้วก็ส่วนของกางเกงด้วย ส่วนคุณสมบัติก็คือทำ perfect block นะ บอกตามตรงว่ากากนะ <laughs> กาก ตรงๆเลยไม่อ้อมเพราะถ้าใจดีจริงเนี่ยมันต้องแบบนี้วิ่งเร็วอะไรอย่างนี้ แถมคุณภาพเกราะเนี่ยรู้สึกว่าจะเท่ากับชุด แมงมุมเลยเว้ยเนี่ยมันเท่ากันเลยอ่ะ กับชุดแมงมุม ส่วนชุดเต่าทองนี่คนละโยชน์ ประมาณทะลุกรอบ แม่งขึ้นมาเยอะมาก ความแตกต่างนี้มันคืออะไรกันแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยชุดแมงมุมมันจะดีกว่าก็คือมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะส่วนชุดเต่าทองเนี่ยมันจะ เป็นการบล็อกที่ดีขึ้นนะบล็อกได้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเราบล็อกไม่ค่อยทันโอเคได้ชุดแล้วด้วยนะครับเอามาใส่ดูสิ นี่ส่วนของไอ้นี่แล้วก็ขากางเกงส่วนหัวนี่ก็กูเก็บไว้ไหนแล้ววะเนี่ย ชิบหายแล้ว หัวปลาคาร์ฟอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ ได้เลยครับครบเซต เยโด ชุดปลาครับ กูนึกว่ามีเห็บหมาเกาะอยู่บนหัวมึงอะเนี่ย แล้วก็เรามีก้างเหลืออยู่อีก3นะครับมีก้างเหลืออีก3ก็คือนี่ที่อยู่ในกล่องอีก ผมว่าจะมาคราฟเป็นมีดระดับ2ซึ่งก็คือน่าจะฟันได้ดีขึ้นฟันเร็วขึ้นด้วยมีดระดับ2อันนี้คือมีดระดับ1อยู่นี่ไงมันไอตัวเดียวความแรงก็งั้นๆนะครับขี้ปะติ๋วนี่ระดับ2โอ้ยเพิ่มขึ้นมาเยอะแถมมีโอกาสติดสตันด้วยนี่มีดหรือค้อนเนี่ยมีโอกาสทุบแล้วติดสตันด้วย นะครับแล้วใช้ฮะ Diving Bell Spider Chunk ไอ้นี่ได้จากแมงมุมนะครับอ้าวสรุปก็คือก็ยังคราฟไม่ได้ หรอกเหรอ นะกินเนื้อก่อนเฮ้ยมันเพิ่มหลอดน้ำด้วยเนื้อเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาวิธีเข้าแลบก่อนละกันนะผมว่ามันต้องเข้าได้แหละยังไงก็เข้าได้แต่แค่เรายังไม่รู้วิธีแค่นั้นเองตอนนี้เนี่ย แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องเข้าได้ใส่ชุดปลาคาร์ฟไปจะดีกว่าเนอะเราขอเหือของใหม่ก่อน <laughs> ไอตอนนี้เนี่ย ส่วนชุดแมงมุมไปน้องแกมันเก่าไปแล้วเอาไปเก็บก่อน ไว้เราจะใช้งานเราจะมาหยิบแกไปใช้ แล้วก็ครับไฟด้วยไอเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆครับเพราะว่าอยู่ใต้น้ำนี่แล้วมันมืดสุดๆไปเลย แบบขาดไปนี่เหมือนจะขาดใจ ต้องครับไฟด้วย โมจิสาหร่ายมาครับหนึ่ง อ้าวว่าจะเอาสองเลยโปรโมชั่น เอาไปเยอะๆเลย นี่แน่มันหมดไว เดี๋ยวเราต้องไปแบบว่าเสริมความรู้สักหน่อยแล้วใช้ไปแป๊บแล้วมันพังไงครับมันเลยไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ก็19 14เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวรอให้มัน20แล้วเดี๋ยวเราค่อยนอนแล้วเดี๋ยวตื่นไปตรงที่แลบนี่แหละ โอเค20นอน พอดีเป็นคนตรงเวลา โอเคไป เดี๋ยวก่อนไปกูจะตายแล้วหิวข้าวหิวน้ำแล้วก็เนื้อเน่าแล้วด้วยพอดีย่างไม่ทันพอดีเนื้อมันเยอะเกินเตามีไม่พอเตาย่างมีไม่พอเดี๋ยวเราค่อยคราฟเพิ่มแล้วกัน ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนนะถูๆไถๆ อ่ะเอาไฟมาใส่ด้วยนี่สลับกันอ๋อมันสามารถคูณ2ได้เลย โอเคแล้วก็ไปดูเนื้อตากแห้งด้วย หน่อยสิ น่าจะตากเสร็จแล้วแหละ นี่ครับแจ็คกี้เนื้อตากเสร็จแล้วแต่ว่าเราจะไม่เก็บก่อนเพราะเรามีนี่อยู่แล้วนะครับเป็นผลลูกโอ๊ก โอเคมาถึงแล้วเฮ้ย นี่แน่สักหน่อย <laughs> สักหน่อยสักหน่อยก่อนจะไปดำน้ำลึกลืมใส่ตีนกบ แม่ก็ว่ายว่าทำไมว่ายแบบไม่พลิ้วเลยไม่ค่อยพลิ้วไหว นี่แหละพลิ้วไหวแล้วก็ว่ายไปซูดไปด้วย ส่วนก้างปลาเดี๋ยวพี่ค่อยฟาร์มเกล็ดช่างแม่งไม่เอาแล้ว อันนี้ก็เกล็ด ไอเนี้ยผมว่ามันเป็นวาล์วครับ เป็นวาล์วตัวเปิดนะคิดว่า มันเป็นตัวหมุนนะครับซึ่งดูจากสายเนี่ยมันโยงขึ้นไปในห้องแลบด้วย ก็ แต่ว่าไม่รู้ทำไมว่ามันเปิดไปได้มันก็เอ๊ะ อ้าวนี่ไง อ๋อกดแล้วไฟติดแล้วมึงต้องเข้าไปใกล้ๆเนี่ยนะ อีดอกกูเข้าไปจนหน้ากูจะไปจูบกันอยู่แล้วเมื่อกี้มันไม่ยอมกดให้ขอโทษมาครั้งแรกเนี่ย เอ้า อีเวน โอ้โหคือต้องเข้าไปแบบหน้าจุ่มเลยอะแล้วมันถึงจะกดได้ บัสซบ เนี่ยต้องไปหน้าจุ่มเลยคือผมอยู่แบบเนี้ย มันยังไม่ขึ้นแต่ว่าต้องเข้าไปแบบเนี้ยมันถึงจะขึ้นให้กด แต่ก็ช่างเถอะได้แล้ว นี่เขาแลบ จุ่มโอเค Enter the open นี้เปิดแล้ว นั่นไงมันขึ้นแล้วคราวนี้เราจะได้ไปสู่ความลับในแลบแล้วนะครับว่ามันมีเชี่ยอะไรอยู่ข้างในบ้างคาใจเหลือเกิน เฮ้ย แง่ ฉันมาเพื่อหายใจอุ๊ย เหมือนมีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่นี่ ไฟช็อตด้วย ลืมซ่อมค่าไฟอ้าวเดี๋ยวอ๋อมันคือตอนเราเข้าใกล้เนี่ยเสร็จแล้วมันจะเปิดให้นะครับกูตกใจนึกว่ามันจะปิดขังกูแล้วนี่ไงไอ้ตรงเนี้ยที่มันอยู่ใต้น้ำแล้วก็จะเป็นกระจกใสด้วย โอเคมีสวิตช์ตรงนี้ครับ Power control แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เปิดอยู่ นี่ไง ต้องมา control อ๋อ อันนี้มันเป็นเตียงด้วย แล้วก็นี่ เป็นผ้า bandage นะครับ แล้วก็มีเตียงนอนตรงนี้ด้วย เยดโด อันนี้ล็อกเข้าไปไม่ได้ โอเค แล้วก็ตรงนี้มีห้องด้วย อยู่ฝั่งขวา อู้ เหมือนจะ โอ้ทางแยกเยอะจังเว้ย เอ้ย แล้วนี่เราอยู่ส่วนไหนเนี่ย ยังอยู่ใต้น้ำเนอะทำไมมันดูใสๆแปลกๆครับเหมือนอยู่ข้างบนบกแล้วอะ ข้างนอกก็เหมือนแลบพังด้วย อันนี้ค่าความรู้เก็บ100เอาละเดี๋ยวเรามาทางซ้ายดูครับ ห้องแลบลับวิอะไรยะ ข้างในเป็นสาหร่ายเหรอ รุงรัง ตรงนี้เป็นเหมือนศูนย์วิจัยด้วยครับ พร้อมกับภาพกราฟฟิตี้ ผลงาน abstract บอกตรงๆนะครับว่ากูดูไม่ออก ดูออกแค่ไอตัวเนี้ย เป็นลูกออส ครับ แล้วก็เป็นรูปเนื้อครับ แค่นั้นแหละ แล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ อันนี้คือเครื่องอะไรไม่รู้ ส่วน quest ที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยสำรวจแลบนะครับ ที่อยู่ใต้น้ำนี่แหละนะ ซึ่งดูไปแล้วก็ มีแต่ปุ่มอะไรไม่รู้ มีแต่ห้องนี้แหละครับที่ยังงงๆอยู่ ตรงนี้ก็กดไม่ได้ ขันน็อตออกแม่งเลยเดี๋ยว ขันน็อตโยนทิ้งเลยเครื่อง มึงทำลำบากแล้วใช่ไหม ขันโยนทิ้งเลย จะว่าไปทางซ้าย เรายังไม่ได้มานี่ว่า นี่ไง ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง master key โอเค เปิดห้องนี้นะครับ แล้วก็ reboot the computer in the biodome นะครับ เฮ้ย โอ้ย ยังสวย เป็นโดมนะครับ เป็นโดมแล้ว เดี๋ยวเอ้ย อะไร อ๋อ ที่วิจัย ลงล่างได้ โอเค เดี๋ยวขอลงไปดู โอ้โห หนังผีชัดกูถือไฟรอไปเลย รอฟาดผี เอ้ย ลงด้านล่างได้ครับ แต่ว่าไม่ลงก่อนดีกว่า เพราะไม่รู้จะไปโผล่ทางไหน เอ้ย ไม่ดิ ไอ้นี่มันเป็นน้ำหรือเปล่า เห็นมันใสๆ เออ ใช่น้ำ มุดไปดูสิ อ๋อ โผล่มาด้านนอกได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยฝามันเปิดแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องว่ายไกลอยู่ครับ ตอนที่ว่าเราจะเข้าไปในแลบเนี่ย โอเค เดี๋ยวเข้าไปก่อน มันบอกให้ reboot คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการเปิดโดม นะครับ ที่ห้อง โดมนี่แหละ เดี๋ยวไปดูก่อน reboot เอ้ย นาฬิกาอีกแล้ว มีอยู่ทุกๆที่ ใช่คนคนนั้นหรือเปล่าที่เขาพกไว้เยอะๆอ่ะ คงยังไม่ใช่เนอะ <laughs> อะไรเนี่ย คืออะไร ไม่เข้าใจ ผลงาน abstract เกินไป กูงงไปหมดแล้วอ่ะ คนที่อยู่แรปแบบนี้เนี่ย ผลงานมันเป็นศิลปะขั้นสูงครับ เป็นภาพวาดที่เข้าถึงได้อย่างลำบาก นี่ไง อ๋อ นี่เปิด อ๋อ นี่เปิดหู มองใต้น้ำนี่เองมึงอย่าบอกว่ามึงสร้างแลบมาเพื่อมึงชมวิวใต้น้ำนะ ประมาณแบบว่ากูขี้เกียจเสียค่าบัตรไปพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำกูเลยสร้างแลบใต้น้ำซะเลย บัตรพิพิธภัณฑ์มันกี่ร้อยเองมึงเอาตังค์มาสร้างแลบใต้น้ำเลย เนี่ยมียันเครื่อง โอเคครับแล้วก็ quest ก็หายไปสรุปคือให้กูมาเปิดโดมแค่นี้ เพื่อ อะไร ให้กูมาชมความงามเหรอ ชมปลาคาร์ฟที่อยู่ใต้น้ำอู้ตูดมันสวยจังเลยอ่ะอู้มันมีรอยแผลด้วยแล้วไงต่อครับ แต่ว่าที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะนั่นน่ะมันก็มีทาง ไปต่อก็ไอ้ทางนี้ที่มันเปิด โอเคสรุปนะครับมันไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดแล้วมีแค่มาเปิดแลบเนี่ยแล้วก็หมดแล้วก็ให้ออกไปทางท่อที่มันเปิดขึ้นมาใหม่เมื่อตะกี้ สรุปให้กูมาหาอะไรเนี่ย แค่นี้ หมดแล้วครับ ดำออกไปตอนนี้ <laughs> หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย โอ้นี่มาเปิดโอ้ดูความสวยงามนี่สิ ผมเปิดเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับคนตัวเล็กนะครับให้เข้ามาชมได้ <gasps> อุตื่นตาตื่นใจน้ำแตกแล้วเนี่ย จบแล้วนะครับเอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยว มันตายยังอย่าไปพิสูจน์เลยเฮ้ยเราต้องพิสูจน์สิ เราต้องเอาตัวมันไปใช้ไอ้นั่นด้วยชิ้นส่วนมันเอาไปทำเป็น เดี๋ยวทุบใต้น้ำไม่ได้นี่หว่าลืมไปใช้นี่นี่แน่ตายเอ้ย ตาย บล็อกโอ้ยอุ้ยเลือดลดเจโด ติดพิษด้วย อยู่ก่อนนี่ เก็บนี่ได้มาแล้วขามัน โอ้ยติดพิษเชียแล้วหน้าชาปากชาขาชาไอ้นั่นก็ชาโอ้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 ยอัปเดตใหม่มึงทำเครื่องกูพิการนะเนี่ย จะทำเครื่องกูตายเหรออัปเดตใหม่ไหม <laughs> อัปเดตทีทำเครื่องกูแหลกเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นก่อนนะครับ โอเคเราสำรวจแลบแล้วนะครับสรุปแลบใต้น้ำมันก็แบบว่า น่าสนใจดี นะครับก็โอเคผมก็สลับเกมเด็ดกาวนะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ